เดินแต่ละก้าวน้ำตาไหลทรทรมานเจ็บก็ไม่กล้าไปหาหมออีกเลยเพราะกลัวว่าเดี๋ยวผ่าตัดแล้วจะต้องติดเตียงลูกก็บอกว่าแม่ดูคุณยายอายุแปดสิบกว่ายังเดินดีกว่าแม่อีกจากนั้นก็เลยทำให้ฉุกใจคิดแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราหาหมอดีๆสักคนน่ะนะฉันต้องหายฉันต้องเดินได้ สวัสดีค่ะนางสาววงกฎมณีสุธีสุนทรธรรมนะคะอายุหกสิบปีค่ะ เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับข้อขาทั้งสองข้างนะคะเมื่อปีห้าห้าศูนย์เป็นต้นมาค่อยๆเจ็บเล็กๆน้อยๆแล้วก็นวดเอานวดแล้วก็คลายคิดว่าเป็นเกี่ยวกับเส้นมาตลอดเลยแต่พอมาปีหกสองตัวเองไปลื่นล้มจากวันนั้นก็รู้สึกเจ็บขาเดินแล้วมันแบบเจ็บมากรู้สึกเสียวก็เลยไปหาหมอแถวบ้านพอหมอเอ็กซเรย์เสร็จหมอก็ดูฟิล์มบอกคนไข้ต้องพยายามทำกายภาพบำบัดนะแล้วก็กินยาแต่วันนั้นวันนั้นที่โรงพยาบาลข้างบ้านคุณหมอก็ไม่ได้พูดนะคะว่าคนไข้เป็นเกี่ยวกับข้อสะโพก ทำให้คนไข้ก็คิดว่าเฮ้ยเราก็ยังคงเป็นเกี่ยวกับเส้นอะไรอย่างเงี้ยสะโพกทับกระดูกทับเส้นอะไรประมาณนี้พอสามเดือนปุ๊บไปหาหมอหมอก็บอกว่าคนไข้ยังไงซะก็ต้องพยายามกายภาพนะและต้องดูแลสุขภาพห้ามอ้วนพออ้วนปุ๊บเนี่ยน้ำหนักตัวเยอะก็จะมาล้างสะโพกทำให้ต้องผ่าตัด แล้วบอกว่าคนไข้ถ้าผ่าตัดแล้วหมอก็ไม่รับประกันว่าจะมาเดินได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่าตัวเองก็เลยรู้สึกกลัวจากปีหกสองที่ล้มมาแล้วไปหาหมอก็ไม่ได้ผลกายภาพก็ไม่ได้ผลทรทรมานเจ็บก็ไม่กล้าไปหาหมออีกเลยเพราะกลัวว่าเดี๋ยวผ่าตัดแล้วจะต้องติดเตียงหลังๆคือเดินแล้วแบบเป็นเพนกวินเลยโยกไปโยกมาไม่ไหวจริงๆนั่งก็เจ็บเดินก็เจ็บยืนก็เจ็บนอนก็เจ็บกว่าจะพลิกตัวแต่ละข้างทรมานทั้งคืนตอนนั้นชีวิตคิดว่าอยากตายเลยไม่อยากอยู่ไปไหนกับลูกลูกพาไปกินข้าวก็เดินได้แค่เก้าสองเก้า ลูกก็บอกว่าแม่ดูคุณยายอายุแปดสิบกว่ายังเดินดีกว่าแม่อีกจากนั้นก็เลยทำให้ฉุกใจคิดแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราหาหมอดีๆสักคนน่ะนะก็น่าจะแบบเดินดีขึ้นมาได้เนื่องจากว่าบ้านอยู่รังสิตพอมาธรรมศาสตร์ก็ไปดูใน YouTube เขาบอกว่าคุณหมออาจารย์ณัฐพลท่าน เก่งเรื่องข้อสะโพกและข้อเข่าตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะคะว่าเป็นเกี่ยวกับข้อสะโพกก็เลยมาหาคุณหมอคุณหมอก็ให้ไปเอ็กซเรย์พอเอ็กซเรย์แล้วคุณหมอ friendly มากๆหันฟิล์มเอ็กซเรย์น่ะให้เราดูเราถึงเข้าใจว่าเราน่ะเป็นข้อสะโพกเสื่อมแล้วก็ทรุดเนื่องจากที่ไปล้มมาคุณหมอชี้ให้เห็นเลยว่าข้อเราเป็นยังไงตรงไหนมีปัญหา แล้วต้องผ่าตัด ตอนนั้นรู้สึกกลัวแล้วพูดเรื่องผ่าตัดอีก บอกคุณหมอจะผ่าตัดเลยเหรอ บอกคนไข้ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะการผ่าตัดเนี่ยเป็นการผ่าตัดแบบสมัยใหม่ คนไข้นะผ่าตัดปุ๊บก็จะเดินได้เลย และจะทำให้ได้ชีวิตใหม่ ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้ดี เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเป็นแบบใหม่นะคะ จะทำให้เราเนี่ยไม่เจ็บแล้วก็ไม่ปวด แล้วก็เป็นการผ่าตัดแบบใหม่ที่ไม่ตัดกล้ามเนื้อ ไม่เสียเลือด แล้วก็ฟื้นตัวไว แผลที่คุณหมอผ่าตัดนะคะ ไม่ใหญ่ และเป็นการผ่าตัดด้านหน้านะคะ ตัวเองนี่ได้ผ่าไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวา หกสี่ นะคะ จนกระทั่งวันนี้นะคะ วันนี้ไม่มีความเจ็บปวดอะไรสักนิดนึงเลยค่ะ อยากแนะนำท่านทั้งหลาย ทั้งที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าหรือข้อสะโพกก็ดี อยากให้มาปรึกษากับท่านอาจารย์ค่ะ รับรองว่าคุณจะได้ชีวิตใหม่ หลังจากที่ผ่าแล้วนะคะ สามารถทำกิจกรรมได้ทุกอย่าง ปกติเหมือนเดิม ขาสองข้างเดินเท่ากัน จากก่อนหน้านี้นะคะ เดินเป็นเพนกวินเลยค่ะ เดินตัวโยก เดินแต่ละก้าวน้ำตาไหล แล้วก็ชีวิตทรมานมาก จนกระทั่งมาเจออาจารย์หมอณัฐพลนะคะ ท่านแบบอัธยาศัยดีและ friendly มากๆ แนะนำให้เราแบบสบายใจไม่มีความกังวล จนกระทั่งเราตั้งใจที่จะรอวันผ่าตัดกับหมออย่างเดียวบอก ฉันต้องหาย ฉันต้องเดินได้ จนกระทั่งวันนี้ขอบคุณคุณหมอค่ะ ที่ให้ชีวิตใหม่กับอีฉันนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ